รถไฟมันจะมาแล้วต้องทำยังไงดีเนี่ย
เฮ้ย
รีบบอกเร็วเข้า
ฉันคิดก่อนเอเลียส
โอ้ยเร็วเข้าสิชิบหาย
แกล้งตายแกล้งตายเอเลียสแกล้งตาย ใช่อย่างนั้นแหละอย่างนั้น
นี่บลอนคุ้มครองผมด้วย รถไฟมาพ่อของแกล้งตาย แล้วมึงพากูมาเล่นอะไรเนี่ยคือแบบจะว่างมาก
เอาเฮ้ยทางรถไฟแถวนี้เขาไม่วิ่งกันแล้ว
ก็ดีเหมือนกัน
เอาเฮ้ยงั้นกลับกันเถอะเอเลียส สวัสดีทุกท่านพบกับผมอีกเช่นเคยและนี่คือรายการโบรแมนชั่นซึ่งเช่นเดิมเช่นเคยเราจะมาแกล้งเอเลียสอย่าลืมกระทืบไลค์ให้เราด้วยเอาล่ะเข้าเรื่องกันทุกคนอาจจะสงสัยว่าซื้อเสื้อตรงไหนใช่ไหมล่ะนี่เลยเว็บไซต์ soribo.com คอลเลกชันของเรามีทั้งเสื้อรวมทั้งพวงกุญแจอีกด้วยและสินค้าใหม่ล่าสุดของเรานั้นคือเสื้อลายใหม่นั่นเองและยังมีกระเป๋าอีกด้วยและลายอื่นๆของเสื้อก็ยังมีเพียบคุณต้องบอกว่าเฉียบขาดไปเลยทีเดียวเชียวหากใครอยากได้ฟรีแล้วก็เราไม่ให้หรอกเราจะลด 30% เพียงคุณหำใหญ่เท่านั้นคุณจะได้ส่วนลดไปเลย 30% เพียงโชว์ให้พนักงานเราดูแต่พนักงานของเราเป็นกระเทยนะจะบอกให้ใครหล่อโดนอัดตูดแน่นอนหำของกระเทยยาว30 เมตรนะ เฮ้ยนายโอเคไหมขอย้ำว่า30 เมตร soribo.com และช่วงนี้นั้นลูกอีแมมกำลังมาแรงเลยเพราะฉะนั้นเราจะโอนเอเลียสให้เป็นลูกของอีแมมซะซึ่งเขาไม่ชอบแน่นอนล่ะรับรองเลยว่าไอเดียนี้มันต้องมาเจิดแน่นอนซึ่งขั้นแรกนั้นเราจะเปลี่ยนให้เอเลียสเป็นลูกอีแมมนั่นเองเข้าใจบ่เราจะต้องมีเอกสารหนึ่งที่ปลอมขึ้นมาแล้วก็เซ็นมันด้วยน้ำหมึกแดงๆซึ่งนายต้องร่วมมือกับฉันตะก้องแผนการขั้นที่2นายต้องเบี่ยงเบนความสนใจของเอเลียสจากนั้นฉันจะทำท่าว่าเอกสารนี้ตกรับรองว่าเขาต้องเก็บขึ้นมาดูแน่นอนเอเลียสนั้นคือ ลูกของคุณแม่แหม่ม และนี่ก็คือเอกสารลูกคนแรกของคุณแม่แหม่มแจ่มไปเลยตะก้อง เขาเป็นนัก stream เหรอนะเราจะเอาข้อมูลนี้เข้าไปในเอกสารที่เราจะปลอมมันขึ้นมาและเราต้องบรรจงปลอมหมึกสีแดงลงไปเพราะนั่นมันเหมือนกับการเซ็นสัญญาเลยทีเดียวเชียวฉันต้องขอโทษจริงๆนะเอเลียส นายจะเป็นลูกแม่แหม่ม ในสัญญาบอกว่าคุณจะต้องเป็นลูกแม่แหม่มตลอดกาล นั่นคือนรกของเอเลียสรับรองได้เลยเฮ้ยเบนเราไม่มีหมึกนะ ถ้าไม่มีหมึกก็ต้องใช้ตัวนี้แหละแต่ว่าเราจะต้องระวังไม่ให้มันเยิ้มไม่งั้นเอกสารที่เราปลอมมามันจะเสียเปล่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งโว้มันไหลไม่หยุดเลยเอาละนะโว้มันจะหล่นมันจะหล่นโคตรร้อนเลยโคตรร้อนเลยตะกองช่วยด้วยช่วยด้วยคราวมันจะหล่นใส่นายแล้ว ชื่อว่านายไม่ระวังเองนะคราวนี้แหละคือของจริงเราจะบรรจงหยอดมันลงไปช้าๆ เอาล่ะเราต้องทำมันแล้วโอเคตะกล้องระวังนะ นี่คือชีวิตใหม่ของนายเอเลียสจงเตรียมพร้อมซะ เรียบร้อยเอาล่ะเอกสารเราเสร็จเรียบร้อยนี่ไง เอกสารเซ็นสัญญาลูกแม่แหม่ม ตอนนี้เอเลียสกำลังนั่งเล่น Fortnite เราจะทำเป็นว่าเอาเจ้านี่นั้นไปให้ตะกล้องอ่านและเราจะทำสัญญานี้หล่นลงไปใกล้ๆกับเอเลียสรับรองเลยว่าเขาจะต้องหยิบขึ้นมาเปิดอ่านโอเคปฏิบัติการกันเลย อ่ะเฮ้ยสนุกไหมเอเลียส
โคตรฟิน ทำอะไรอ่ะ
ฉันแค่จัดของนิดหน่อยนะเอเลียสฉันว่าจะเล่นดูโอกับนายนะนายพอจะว่างเล่นกับฉันไหมล่ะคราว อะไรเบนฉันมีหนังสือเกย์ตัวใหม่ออกมาให้นายฉันกำลังจะถามหาพอดีเลยเบนขอบใจมากเลย เอาเป็นว่าฉันขอตัวไปทำธุระก่อนนะนายมีอะไรจะฝากใช่ไหมฉันจะออกไปข้างนอกถ้าไม่มีฉันขอตัวก่อนนะฝากนายให้อาหารแมวด้วยเอาให้ฉันว่า
นี่มันเหี้ยอะไรวะ
ฉันว่าดูอาการของเอลิสก็น่าจะดีเหมือนกันฉันกลัวว่าเอลิสจะคลุ้มคลั่งเวลาเขาหัวร้อนเล่นเกม Fortnite นะสิฉันกลัวเขาอะ นายจะปล่อยฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ คือนายไม่เข้าใจฉันนะเบนเขาหัวร้อนยิ่งกว่ามาลีซะอีกเบนฟังฉันก่อนสิ
นี่มันเหี้ยอะไรวะสัญญาลูกแม่แหม่มปะ นายเอเลียสคือลูกแม่แหม่ม เรื่องนี้มันไม่จบเนี่ย นี่มันคืออะไร บอกมาสิ มึงจะไม่เป็นคนทำฮะบอกมาไอ้ตัวการอยู่ไหนกูจะเอาไฟเผาตูดมัน จะเอาตุ๊กตายางทุบหัวมันด้วย แล้วกูจะจับมึงถลกหนังทาเกลือย่างเดี๋ยวนี้แหละบอกกับผม กูไม่ใช่ลูกอีแหม่มเข้าใจไหมกูไม่ใช่น้องมาลี เข้าใจไหม ฉันใช่ลูกอีแหม่มงั้นเหรอ นี่เลยไอ้ตัวการมึงเป็นคนทำใช่ไหมล่ะ
กูว่าไม่เอานะเอเลียสฉันก็แค่ขำๆนะเอเลียสไม่เอานะ
กูไม่ยอมหรอกกูไม่ใช่ลูกคุณแม่แหม่มอะไรทั้งนั้น
นายไม่ต้องปิดบังหรอกนะเอเลียสนายคือลูกคุณแม่แหม่มเข้าใจไหม
อะไรนะ
นายคือลูกแม่แหม่ม และนี่ก็คือของฝากที่จะให้แม่ของนาย เอาไปให้ซะ ไม่นะเอเลียสฉันล้อเล่นฉันล้อเล่นนั่นจะจริงจังของนายไปไหนเนี่ยอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
เจ๊มงเจ๊แหม่มอะไรกูไม่รู้จักกูไม่ใช่ลูกเจ๊แหม่มอะไรทั้งนั้น และจะไม่เอาอะไรไปฝากใครด้วย มองตาชอบกูละสิ มึงนี่มันเลวตั้งแต่เล็บขบยันเส้นผมเลยนะจะบอกให้
ก็นายเป็นลูกแม่แหม่มจริงๆนี่เอเลียสนายจะให้ฉันพูดยังไง
คนอย่างมึงต้องเจอนี่ดีนะที่กูขี้ไม่ล้างตูดวันนี้นะกูว่าใช้เกาตูดหน่อยเถอะ
เอาให้เอเลียสไม่เอานะฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลย
บุกกระบวม นี่ดูไว้กูขี้ไม่ล้างตูด นามสกุลกูทำไมเป็นแบบนี้ เอเลียนลูกอีแหม่มพ่องดิ
จะไปไหนเอเลียสเอาให้เอเลียส
อะไรอีก
อย่าลืมไปไหว้แม่ล่ะเอเลียสแม่คนใหม่ของนายนะ ตอนนี้เอเลียสเนี่ยเขางอนใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเราจึงมีแผนที่จะทำให้เขาหายงอนเลิกคิดถึงแม่ของเขาอย่างแน่นอนและแผนล่ะการที่คนเรานี่เครียดเราจะต้องกระตุ้นด้วยความเจ็บปวดอะไรสักอย่าง นายเอาปืนมาทำอะไรอ่ะ คือผมวางแผนกับตะกล้องนะปืนนี้นะ โอเคฉันจะไม่ยุ่งแล้วกันเราจะใช้ปืนนั้นจัดการกับเอเลียสซะแนะนำอย่าไปทำตามเด็ดขาดเพราะมันอันตรายมากและเราจะยิงเข้าที่ตูดของเอเลียสเพราะความเครียดไปลงที่ตูดของเขานั่นเอง ฉันว่าเธอขึ้นไปขโมยดีกว่าไหมฉันว่าอย่างนั้นนะตะกล้องนะคือเราจะทำงานกันใช่ไหมมันไม่เหมาะสำหรับผู้หญิงหรอกมั้ง เราไม่ต้องการให้เธอรู้แฮชแท็กเบนขี้ปด เอาละเมื่อเธอไปแล้วจัดการซะจัดการกันเลย โอ้ขยับทำไม ต้องรอให้เอเลียสนิ่งก่อนเอาให้จังหวะนี้เลยเบนโอเคจะไปเราจะเล็งใส่ตูดของเขา
เฮ้ย เสียงอะไรวะ มึงทำอะไรของมึงเมื่อกี้ไอ้เบน มันจะ
อะไรเอเลียส อะไรเอเลียส
ลูกปืนปักตูดกู
โอ้แบบนี้ไม่ดีแน่ต้องรีบไปดูเขาละ ใจเย็นเอเลียสนิ่งไว้นิ่งไว้เอเลียสนะอย่าขยับ
มันเจ็บ มันปักเข้ารูตูดเลย
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วแบบนี้ต้องรีบแล้วอย่าขยับเอเลียสอย่าขยับ
เบนกูเหม็นรองเท้ามึง
เราจะเอายังไงกันดี
โอ้ยช่วยกูด้วย
เอาให้ช้าๆเบนช้าๆนั่นแหละอย่างนั้นแหละไปกัน เดี๋ยวฉันจะไปเปิดประตูรถให้นะ
กูต้องขี่ไปออกนะเบน
ขอโทษน้องชายคราวนายหลบก่อนสิ ขยับเข้าไปสิเอเลียสเอาให้เอเลียสขยับเข้าไปขยับเข้าไปค้างเข้าไปเหมือนตัวเหี้ยน่ะเอเลียสเข้าใจไหมโอเคน้องชายอย่างนั้นแหละ เร็วเข้าเราต้องรีบด่วนจีเลย ใจเย็นๆนะเอเลียสทำใจดีๆไว้
เสียบตูด
ฉันจะเหยียบให้มิดไมเลยเอเลียสไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะว่าแม่ของนายนอกจากจะเป็นลูกไอ้แหม่มแล้วเธอจะเป็นนักซิ่งมาก่อนอีกด้วยโอ้ข้างหน้านั้นมัน ดูสิรถติดมากเลยเอเลียสจะต้องเลือดข้างในตูดตายอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงมาหรอกนะเอเลียสจะใช้รถกระโดดข้ามไปเอง เราได้ส่งเอเลียสเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์และตอนนี้เขารักษาเสร็จเรียบร้อยเราจะไปดูอาการของเอลิสว่าเขาจะเป็นยังไง เป็นไงบ้างเอลิส นายสบายดีไหม
ความแสบที่ได้รับมามันลึกเข้าไปในรูตูดเลยล่ะเสียบยันเล็บขบหมอเย็บยันหำกู
เอาให้ขนาดนั้นเลยเหรอเอลิส
เสียบดากโคตร
เอาให้พระเจ้าช่วย
ไอ้เหล็กบ้านั้นมันเสียบรูตูดกูจากนั้นมันก็ทะลุเข้าไปยันรังไข่
นั่นเป็นรังไข่ด้วยเหรอเอลิส
ทำไมจะไม่มี
รังไข่เป็นของผู้หญิงเอลิส
เข้าใจแต่ว่าผู้ชายก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสองลูกไง
เอาให้งง
มึงดูชื่อกูเอเลียสลูกแม่แหม่ม
ดีใจด้วยเอเลียส